กลับมาสุขภาพดีกันต่อนะคะคุณผู้ชมเริ่มด้วยคำถามค่ะลองสังเกตว่าวันนี้คุณผู้ชมเอามือไปแตะอะไรมาบ้างหลายคนบอกว่าแตะนิดเดียวเองไม่น่าสกปรกอะไร แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเชื้อโรคจริงๆนั้นแฝงตัวอยู่ทุกๆที่ค่ะเดี๋ยวนี้โรคใหม่ๆก็มากขึ้นนะคะดังนั้นอย่าละเลยค่ะการล้างมือนะคะวันนี้เราจะมีวิธีการป้องกันได้อย่างไรคุยกันค่ะ
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมอนามัยครับดรนายแพทย์สมยศดีรัศมีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนถามงี้นะคะปกติคนเรามักจะบอกว่าเราไปจับนู่นจับนี่มาเนี่ยเดี๋ยวน่าจะนำเชื้อโรคเข้าร่างกายแต่ว่าไอ้เชื้อโรคที่ว่ามันคืออะไรบ้างเขาก็พูดแต่เชื้อโรคเชื้อโรคมันมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ความจริงเชื้อโรคที่เกี่ยวกับที่มาติดต่อทางมือนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพวกพวกที่เป็นโรคที่ติดต่อทางระบบทางเดินหายใจนะฮะพวกโรคหวัด
อืม
หวัดพันธุ์ใหม่นะฮะหรือว่าหวัด
ค่ะ
หวัดนกนะครับ
อืม
ไข้หวัดปกติโดยทั่วไปด้วยไข้หวัดเล็กไข้หวัดใหญ่หมดเลย
ไข้หวัดใช่เป็นไข้หวัดเล็กนะ รวมไปถึงไอ้พวกไอ้เกี่ยวกับ
ทางเดินอาหารไหมคะ
ทาง ทางเดินอาหารก็เกี่ยวนะฮะ
อือหือ
ทางเดินอาหารก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับบิดพวกอหิวาตกโรคนะครับ
อืม
แล้วก็พวกที่ที่ทำให้เกิดการถ่ายท้องนะหรือว่าพวกตับอักเสบชนิด เอ อันนี้ก็ติดต่อทางทางการรับประทานได้นะ
อ๋อ
ครับ
ไวรัสตับอักเสบนี่ก็ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ครับแล้วก็มียังมีพวกพยาธิอีกพยาธิก็ต้องมีตั้งหลายอย่างนะพยาธิตัวจี๊ดพยาธิปากขออะไรพยาธิไส้เดือนอันนี้ก็ติดต่อกัน
อือหือ อือหือ
หลายโรคนะคะเนี่ย
ครับผมนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เคยนำเสนอไปแล้วก็มีงานวิจัยการเก็บข้อมูลเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องตื่นมาแล้วจะต้องจับไปไม่ว่าจะเป็นปุ่มลิฟต์นะครับ
อืม
ครับ
คีย์บอร์ดในออฟฟิศนะครับลูกบิดประตูเนี่ยครับโอ้โหเขาบอกว่าบางครั้งถ้าไปเปรียบเทียบกับในชักโครกในห้องน้ำซึ่งคนบอกว่าชักโครก
ประตู อืม ค่ะ
ครับ
มันน่าจะสกปรกกว่าผมปรากฏว่าลูกบิดประตูหรือว่าปุ่มกด
ใช่
อืม
ลิฟต์ลองนึกดูเขาไม่ทำความสะอาดนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเด็กเล็กภูมิต้านทานเขาต่ำมันจะยิ่งน่ากลัวใช่ไหมครับ
เยอะกว่า
ครับก็
อืม
มีโอกาสที่ติดติดง่ายกว่าครับเพราะภูมิ
ค่ะ
อืม
ต้านทานต่ำนะครับแล้วก็เด็กนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ล้างมือ นะครับเพราะฉะนั้นผู้
อืม
อืม
ปกครองเนี่ยก็ต้องดูแล ทุกครั้งที่จะรับประทานอาหารหรือทุกครั้งที่สัมผัสหรือไปเล่นอะไรมาเนี่ยต้องล้างมืออยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วเด็กก็จะแบบว่า
อืมเอะอะเข้า
ครับ
เออาอะไรก็เอาแต่เข้าปากตลอดเวลานะ
ปากอืม ค่ะ
ครับใช่อันนี้ก็
ครับ
และไอ้
จะเป็นจะเป็นทำให้ติดง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ง่ายขึ้น
ค่ะแล้วพวกเชื้อโรคที่เด็กๆเขาจับนี่คือมันมันจะเป็นหมวดไหนซะเยอะคะ
ก็เหมือนกันนะเหมือนผู้ใหญ่แต่ว่าแต่ว่าเด็กที่เล่นของเล่นมันก็จะมีสัมผัสกับพวกดินมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็มี
คล้ายๆกันเลย อ๋อ
อ๋อ
หมดฮะมีหมดทุกโรคนะ
ครับผม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เด็กจึงจะมีโอกาสติดมากกว่าผู้ใหญ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ย
ค่ะ
เราได้มีการล้างมืออยู่ตลอดนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นการสร้างนิสัยเพราะว่าส่วนใหญ่นี่คนไทยเนี่ยเราไม่เราไม่ไ
อืม
ไม่ชิน
ม่ชอบล้างมือนะจากการสำรวจปรากฏว่า คนไทยที่ล้างมือด้วยน้ำและสบู่นะอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โอ้หลายคน
อ๋อนะครับ
นะเพราะนะ
บอกล้างมือล้างมือเนี่ยเราล้าง
ครับผมแต่ที่สำคัญ
ครับ
ยังไง
ครับคำว่าล้างมือที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะครับหลายๆหลายๆที่ก็จะบอกกันว่าล้างมือล้างมือเถอะนะครับแต่สำคัญล้างมือถูกวิธีหรือเปล่า
อืม
ครับ
ใช่
ล้างมือสะอาดหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ท่านอธิบดีก็จะมาย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าถ้าล้างมือที่ให้คุยกันแบบว่าเพื่อสุขอนามัยที่ดีลดสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดการเสียชีวิตจากโรคท้องร่วงที่บอกตัวเลขกัน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โรคติดต่อเกี่ยวกับทางเดินหายใจอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีหลักที่ถูกต้องด้วย
ครับ
ยังไงครับ
คือการล้างมือนี่ต้องล้างด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะ
ครับ
อืม
แล้วก็ ล้างมือที่ดีก็ต้องมีเจ็ดขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คือว่าล้างฝ่ามือนะใช้
อือหือ
ค่ะ
ฝ่ามือถูฝ่ามือด้วยกัน
ถู
ครับ
นะครับ
ธรรมดาที่เรา
ผม
นะครับ
ถูกันใช่ไหมอย่างงี้อืม
อ่าแล้วก็อันสองก็คือฝ่ามือถูหลังมือนะครับ
อ๋อ
ฝ่ามือถูหลังมือถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็ซอกนิ้วด้วยนะแล้วก็อีกขั้นที่สามก็คือฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว นะครับอันนี้ก็จะทำให้ทำให้เชื้อโรคที่อยู่บริเวณซอกซอกนิ้วเนี่ยหลุดออกไปนะครับ
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วขั้นตอนที่สี่ก็คือฝ่ามือถู หลังนิ้วมือนะครับ
หลังนิ้วมืออ๋อ
หลังนิ้วมือนะครับ
อือหือ
แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าก็คือฝ่ามือถูกับปลายนิ้วทั้งห้านิ้วนะครับ
อืมค่ะ
อืมเพราะจริงๆแล้วในแต่ละนิ้วบางทีเราก็ไปจับสัมผัสเนอะมันถึง
นะครับและ
รอบๆ
ใช่ใช่
มันต้องต้องค่อน
เนาะแต่ละจุด
นะครับครับ
ข้างละเอียดนิดนึงนะครับ
อืม
และขั้นต่อไปขั้นตอนที่หกก็คือฝ่ามือถูหัวแม่มือก็คือรอบๆนะ
อือหือ
อ๋อ
ครับ
และขั้นตอนที่เจ็ดก็คือฝ่ามือ
ค่ะ
ล้างบริเวณข้อมืออย่างที่เห็นที่ภาพนี่นะ
อ๋อคือคือเขาบอกว่าล้างมือจริงๆแล้วมันจะต้องไล่ขึ้นมาด้วยนะเพราะ
โอ้ต้อง
ถ้า
บางทีมันแบบติดแล้วก็ลามมามันก็เป็นไปได้อือหือ
ครับใช่
อืม
เพราะฉะนั้นขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนเนี่ยก็อย่างแต่ละขั้นตอนก็ทำสักห้าครั้งหกครั้ง
อ๋อมันจะได้
นะครับ
อ๋อ
ครอบคลุมความสะอาดได้หมดใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ครับผมแต่
ใช่ครับ
นี่คือ
ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่การการเลือกคุณภาพของตัวสบู่หรืออะไรนะครับเพราะบางคนแบบว่าเออรีบๆล้างน้ำเปล่าไป
อาใช่
ครับ
จริงๆมันไม่สามารถล้างได้หมดใช่ไหมครับ
คือถ้าน้ำล้างเปล่ามันก็จะหลุดไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าล้างจะดีก็คือต้องล้างด้วยสบู่นะสบู่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกว่า
ค่ะ
อือหือ
จะต้องเป็นสบู่หอม
อือหือ
หรือสบู่ที่มีสีอะไรต่างๆนะก็เป็นสบู่ที่ขายทั่วๆไปในตลาดในท้องตลาด
แค่นั้นพอละ
ก็เป็น
อ๋อ
พอแล้วฮะอันนี้แต่ว่าแต่ขอให้ไม่ล้างมือให้บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เพียงพอนะเพราะ
วันวันหนึ่งนี่เราต้องดูตัวเองไงว่าเราต้องล้างบ่อยแค่ไหนอย่างพี่เอิญบอกพี่เอิญบอกโอ้โหถี่มาก
คือ คือจริงๆก็ต้องล้างมืออย่างน้อยเจ็ดครั้งคือเจ็ดครั้งนี่ก็เป็นขั้นต่ำแล้ว
อือหือ
หนึ่งนะครับล้างก่อนที่จะรับประทานอาหาร
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นวันเรารับประทานสามครั้งเนี่ย
ก็ต้องสามครั้งละ
อา
อ่าฮะ
ล้างทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ
อาอันนี้ขึ้นความถี่
เข้าห้องน้ำ
เออ
แล้วขึ้นความถี่
เสร็จก็ต้องล้าง
อ่าจริง
ค่ะ
เรากะว่าสองวันเข้าห้องน้ำมาสองครั้ง
จริงจริง อันนี้น้อยสุดแล้วนะอ่าฮะ
ครับน้อยน้อยสุดนะครับ
อืมอาห้าครั้ง
อ่ารวมเป็นห้า
อันนี้อีกสองครั้งก็คือเวลาออกไปข้างนอกไปสัมผัสอะไรต่างๆไปจับนู่นไปจับอะไรต่างๆจับลูกบิดไป
อา
ลูบราวบันไดอะไรต่างๆนี่
อือหือ
ค่ะ
สัมผัสหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับเข้ามาก็ต้องล้างมืออีกสองครั้ง
จริงเลยนะครับเพราะบางทีแบบ
อืม
ครับ
ไม่ไม่ต้องหยิบอะไรรับประทานนะครับมาป้ายตาป้ายจมูกพวกนี้มันก็สามารถได้หมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะแล้วอย่างงี้รบกวนอย่างงี้ค่ะไม่ทราบว่ามีคำแนะนำยังไงบ้างหลายคนบอกว่าต้องออกไปข้างนอกต้องไปใช้บริการรถขนส่งสาธารณะหลายคนบอกโอ้โฮมือใครต่อมือใครจับปะปนกันไปหมดจะมีวิธีดูแลตัวเองไงดีคะอย่างงี้
ครับใช่ ครับ อันนี้ ก็ความจริงก็ หลังจากที่เราไป ข้างนอกมานะหรือว่าสัมผัสสิ่งที่สกปรกนี่ก็ควรต้องล้างมือแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่สามารถจะล้างมือได้เนี่ยกระดาษเช็ดมือนะอันนี้ก็ก็จะช่วยได้นะเช็ดมือไปก่อนนะเช็ดมือแล้วก็ทิ้งนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ล้างมือก็ล้างมือ
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นพวกเจลล้างมือล่ะครับตะกี้มี เอส
อืม
เอ็ม เอส ถามเข้ามา
เจลล้างมือก็ก็ช่วยได้นะในกรณีที่เราไม่สามารถล้างมือด้วยน้ำและสบู่เพราะเจลล้างมือเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ส่วนประกอบของพวก
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะครับ
พวกฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อันนี้ก็สามารถฆ่าเชื้อได้
อืม
และพอล้างมือด้วยเจลเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องล้างมือด้วยน้ำต่อเพราะมันจะฆ่า
อืม
อืม
เชื้อแล้วเชื้อโรคได้นะครับ
ครับผมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับเน้นไปที่วิธีธรรมดาเหมือนกับเรา
อืม
ครับ
กลับบ้านก่อนนอนอาบน้ำฟอกสบู่อันนี้ก็เหมือนกันก็คือฟอกให้มือเราด้วยนะครับยิ่งโดยเฉพาะแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือต้องล้างให้ทุกซอกทุกมุมนะ
ค่ะ ใช่ อืม ครอบคลุมให้หมด
ครับ
ถูกต้องครับผมนะครับฝากอีกหนึ่งส่วนด้วยนะครับเพราะตื่นมาตอนเช้าหลายๆคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์ลองอ่านหนังสือพิมพ์เสร็จปุ๊บวางปุ๊บไปล้างมือเลยครับออกมาดำปี
อืมค่ะ อืม เพราะต้องสังเกตมือตัวเองด้วยนะ
ครับ
มันติดมือมาอืม
ใช่ครับเฉพาะเชื้อโรคแล้วนะครับก็ยังพวกสิ่งแปลกปลอมด้วยนะครับก็คืออ่าบางที
ค่ะ
รับประทานเข้าไปหยิบเข้าไปมันจะมีแบบพวกตะกงตะกัวอะไรพวกนี้ครับปนเข้าไปกับร่างกายก็ไม่ดีแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่
ทั้งหมดก็คือเพื่อสุขอนามัยนะครับผมปิดท้ายครับท่านอธิบดีมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมสโมสร
ก็อยากให้ทุกคน ล้างมือบ่อยๆนะก่อนรับประทานอาหารนะครับหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วก็ผู้ที่ปรุงอาหารเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคนที่ปรุงอาหารเนี่ยมักจะไม่ค่อยล้างมือ
อืม เออ
อ๋อ
นะครับหรือว่าใช้มือเนี่ยหยิบจับอาหารที่ปรุงแล้วเนี่ยนะไม่
จริง ค่ะ
บางทีสดแห้งปนกันไปหมด
ควรใช้นะครับ ครับก็คือมันจะต้อง ไม่ไม่หยิบจับอาหารควรใช้ช้อนนะครับรับประทานอาหารควรจะที่มีสโลแกนกินร้อนช้อนกลางช้างล้างมืออันนี้ก็
ล้างมือ
ค่ะ
ใช้ได้อยู่เพราะกินร้อนก็คือรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆนะครับ
อืม
ช้อนกลางก็คือใช้ช้อนกลางในการ ใช้
ทานอาหารร่วมกัน
รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งที่สัมผัสกับสิ่งที่ไม่สะอาดครับ
ครับผมครับทั้งหมดนั้นก็คือเพื่อสุขอนามัยที่ดีของทั้งตัวเราเองนะครับแล้วก็คนรอบตัวด้วยครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากให้ลูกของเรามีสุขอนามัยที่ดีในวิธีการล้างมือแบบนี้ เริ่มต้นที่เราก่อน และค่อยๆสอนลูก แล้วก็กระจายกันไปทั้งสังคมนะคะ